เอาละครับวันนี้จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งครับ หม้อแบตเพิ่งซื้อได้หกเดือนทำไมเสียเร็วจัง นี่เลยครับ over charge ไดชาร์จมากเกินไปครับผม พอนานเข้านานเข้าหม้อจะเดือดเดือดเดือด แล้วแผงธาตุข้างในมันจะเสียครับ เสียเร็วเลยแหละ หม้อมีไฟแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดครับผม นี่ผมยกยกหม้อที่ร้านมาลองให้มั่นใจว่า ไม่ได้เป็นที่หม้อนะครับ เนี่ยคือชัวร์แล้วว่าเป็นที่ได ทุนคัดเอาแน่นอนครับรู้เรื่องเลยชุดนี้ เห็นไหมครับเดือดปูปับปูปับเลย นี่ขนาดสโลนะถ้าเร่งเครื่องไม่ต้องพูดเลย ยิ่งหม้อแห้งด้วยแล้วจบ ประกันก็ไม่มีเคลมนะครับไอสาไอ สาเหตุแบบนี้ ประกันทุกกรณียกเว้น over charge รู้เรื่องครับผม